สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิมพ์ ชาแนล นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะวันนี้ หม้อเดือดเดือดหม้อเดือดเดือดคืออะไรจ้า วันนี้เพื่อนพิมพ์จะมาแกง นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ฟักทองมันๆเลย ฟักทองนะคะ ฟักทอง ครึ่งลูกนะจ๊ะ ใส่กับไก่จะเป็นเพื่อนไก่นะคะ นี่ค่ะ เนื้อไก่เนาะ อันนี้ที่เป็นน่องเป็นขาเป็นกระดูกเพื่อนพินต้มไปในหม้อแกงแล้วเนาะ อันนี้มีเฉพาะเนื้อ ต้มไปในหม้อแกงเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันที่หลังว่าเครื่องแกงอะไรยังไง มาดูว่านี้นะคะ เดือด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  ค่ะ อันนี้ เดือดเราจะใส่ ฟักทองไปเลยนะคะ เพราะว่าในหม้อแกงเนี่ยเราใส่เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงกับ กะปิ แล้วก็เกลือลงไปนิดหน่อยเป็น <coughs> พริกแกงเผ็ดเนาะ พริกแกงเผ็ดใต้ ใส่ลงไปเลยนะคะ ฟักทองจากเพื่อนๆหม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆเนาะ ใส่ฟักทองแล้วก็ เร่งไฟสักนิดนึงเนาะ เดือดๆปิดฝาไว้ค่ะ ระหว่างที่รอนะคะเพื่อนๆระหว่างที่รอเนาะ พริกแกงอันนี้จ้ะ <coughs> ขออภัยนะคะ อ่าพริกแกงก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดที่เรา ทำเองเนาะทำเองแล้วก็เก็บไว้ใส่กระปุกไว้อย่างเงี้ยจ้ะ แปะชื่อไว้เพราะเพื่อนพิมพ์จะทำพริกแกงส้มนะฮะพริกแกงส้มใต้แล้วก็พริกแกงเผ็ดใต้แล้วก็กระปุกจะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเขียนชื่อติดไว้เนี่ยค่ะตักไปเมื่อกี้แกงเนาะ ในชั่วโมงที่เราเร่งด่วนไม่ต้องมานั่งเตรียมและเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะอ่า เตรียมไว้ถ้ามีเวลาก็ทำไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนกะปิเนี่ยค่ะ กะปิ หอมๆอร่อยๆ อ่าเราเรียกว่าเคยหอม เคยหอมนี่นะคะ กะปิก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะแต่นี้ส่งตรงมาจาก สุราษฎร์นะคะ หอมหอมมากๆเลยจ้ะ หอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆอ่า ปิดไว้เป็นฝาล็อกนะคะ เข้าตู้เย็นก็จะ ไม่มีกลิ่นเนาะ อ่าขอฝากไว้นิดนึง เดี๋ยว เราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นนะคะ อ่า เราฟักทองเดือดๆนะคะเพื่อนๆ ฟักทองก็อีกสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ อ่าเคล็ดลับของการแกง ฟักทองนะคะ ไม่ว่าจะแกงใส่กะทิ หรือจะเป็นแกงเอ่อแกงพริกนะคะ แกงพริกหรือแกงใส่กะทิก็ตาม หรือแกงใส่ไตปลาก็ตามนะคะ ฟักทองเนี่ย จะเป็นธาตุดินเนาะเพราะว่าเป็น เอ่อ มีฤทธิ์ค่อนข้างไปทางฤทธิ์ร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานฟักทอง เอ่อ ป้องกันไม่ให้มีท้องอืดหรืออะไรบางคนก็บอกโอ้กินแล้วเป็นลมเป็นนู่นเป็นนี่ก็มีมีบ้าง เพราะว่าธาตุของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็จะ เอ่อ ใส่พริกไทยดำเยอะๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เคล็ดลับใส่พริกไทยดำเยอะๆค่ะ จะตำพริกไทยดำใส่ เพิ่มต่างหากก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราทำพริกแกงไว้รวมๆอย่างเช่นเราปั่นเนี่ย บางอย่างแกงเราก็ไม่เน้นพริกไทยเยอะ เพราะฉะนั้นเราใส่แค่พอประมาณ และถ้าแกงไหนต้องการเน้นพริกไทยเยอะๆ ค่อยมาโขลกโขลกโขลกเพิ่มนะจ๊ะ ก็จะเป็นการเพิ่มที่ง่ายๆนะคะ ส่วน อ่าที่เราจะใส่ให้หอมๆก็มีแค่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดอย่างเดียวสำหรับบางท่านนะคะ แกงแกงคั่วพริกเนี่ยใช้ใบยี่หร่านะคะเพื่อนๆใส่ใบยี่หร่าใบยี่หร่าก็คือจะหอมและร้อนนะคะ หอมและร้อน แต่กลิ่นนี่หอมมากๆ หอมมากๆนะคะ ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวพอเดือดสักหน่อยเราก็ใส่ไก่แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเนาะ อ้าวเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ก็มาใส่ไก่ใส่ไก่กันนะคะ หม้อใหญ่มากๆเลยนะจ๊ะแกงไก่ก็ห้าน่องค่ะห้าน่อง ไก่ก็ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลหนึ่งกิโล หม้อใหญ่ๆไปเลยอ่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่าในพริกแกงของเรานี่เราใส่ทั้ง ลูกมะกรูดนะคือผิวผิวมะกรูดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าทำไมเราไม่ต้องเอา ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยตอนนี้เพราะว่าในเครื่องแกงจะหอมอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดหอมกระเทียม อ่าพริกไทยดำนะคะพวกกระชายเราจะใส่เยอะๆแล้วนะคะเพื่อนๆ แทบไม่ต้อง ห่วงในเรื่องของ เอ่อ รสชาติเลยนะคะเพราะมันจะอร่อย ด้วยตัวเองนะกะปิอร่อยเนี่ยส่วนมากนะณตอนนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าสังเกตว่ากะปิเนี่ยถ้าเรามาลองชิมดูนะก็จะมีความหวานหวาน มีเอ่อหวานในตัวเองไม่ทราบว่าณปัจจุบันเนี่ยเอ่อกะปิแบบ กุ้งหรือกะปิที่เขาเรียกว่าเคยกุ้งนะคะจะมีการใส่พวก ปรุงแต่งรสชาติไปด้วยค่ะ ขออภัยนะจ๊ะ แบ่งรสชาติรสชาติไปด้วยก็เลยทำให้กะปิมันมีความอร่อยเนาะกะปิมีความอร่อยในตัวเอง ทำให้การทำอาหารเราแทบ ต้องปรุงอะไรนะคะเพื่อนๆยกเว้นในกรณีที่เราแกะอ่าทำน้ำพริกกะปินะคะทำน้ำพริกกะปิ เราอ่า เอ่อสามารถนำกะปิมาเผาก่อนเผา เผาย่างไฟอะค่ะแล้วแล้วอันนั้นจะหอมมากค่ะหอมมาก อ้าวดูดูอีกทีหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้คนเลยขออนุญาต ค่ะ เยอะมากเลยให้เพื่อนๆดูกันเนาะ เดี๋ยวเพื่อนพิมพ์จะขยับกล้อง ให้ดูนะจ๊ะ จะทำได้ไหมเนาะนะคะเพื่อนๆเนาะ ทำยังไงทำยังไง <laughs> อ่ะให้ดูกันให้ดูกันนะคะ ให้เดือดเดือดเดือดแค่นี้ค่ะเพื่อนจ้ะ เนาะ เดือดเดือดเดือดเห็นไหมคะ <coughs> ค่ะ เดือดเดือดเดือดอยู่นะคะขยับขยับอ่ะ กล้องไปทางไหนแล้วเอ่ย <coughs> โอ้ หัวสำลักด้วยเนาะ ตบอับอับอับโอเคโอเค <laughs> โอ้ย โอ้ย พอกล้องขยับข้างหลังไม่ได้แล้วชนนะคะ อ่าอันนี้เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็ ความมันก็จะออกมาจากเนื้อไก่แล้วก็ฟักทองก็จะหนึบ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 นะคะ อร่อยด้วยเลยค่ะเพื่อนๆ อ่าใส่ ใบมะกรูดนะจ๊ะ ใส่มะกรูดลงไป ให้เดือดเดือดนะคะ หอมหอมไปถึงข้างบ้านอีกแล้วจ้ะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ ขอไฟนะคะขอไฟนะคะ ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะจ้าเดือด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  ใกล้จะสุกแล้วนะจ้าเพื่อนๆจ้าเนาะ ก็ดู เนื้อเนื้อนะจ๊ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ อ่า เพื่อนพิมพ์ก็ ฟักทองก็ต้องใส่น้ำเยอะนิดหนึ่งค่ะ เวลาสุกแล้วฟักทองก็จะดูดน้ำในในน้ำแกงอ่ะ ดูดน้ำแกงไปน้ำแกงก็จะเป็นข้นๆนะจ๊ะ ข้นๆ เพราะฉะนั้นเราก็เติม น้ำเยอะหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ เพื่อนพิมพ์จะ ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ ก็จะขออนุญาต จบคลิป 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 เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมา เสร็จแล้วมาทานกันตาทานกันกับผักเยอะๆเราจะให้พี่น้องมาดูอีกทีหลังจากเรา นั่งทานข้าวกันนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ